คืองานธุรกิจเครือข่ายเนาะคือ ส่วนหลายเฮาไป เฮาไปเว้าไปว่าแต่ละบอกแต่ละบ่อนนะคนอื่นรู้จักเบิดเด้บ่แม่นเขาบ่จัก เขารู้จักเบิดแต่เขารู้จักบ่รู้จริงเด้ เขารู้จักแต่บ่รู้จริงเขารู้จักแต่ว่า แบบเห็นแผนน่ะมันก็มีเงินน่ะมันก็รวย มันได้อีหลีหากแต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ดอก เฮ็ดบ่ได้เฮาบ่มีเงินเฮาบ่มีทุนเฮาบ่มีคน เฮาบ่มีคนรู้จักคนรู้จักบ่หลาย คนรู้จักหลายเขาบ่เชื่อเฮาจังซี้นะ บัดนี้เขาเห็นแต่ภาพว่าเออคันเข้าเครือข่ายก็เป็นเป็นแบบต่องโซ่เอาเงินไปลงปิดรหัส เป็นก้อนเป็นก้อนน่ะของกองซ้ำสิขายเบิด หรือว่าขายบ่ได้กินเองจังซี้นะแต่ก็สิได้เงินก็ต้องไปหาคนอื่นมาลงรหัส ลงเป็นโค้ดลงเป็นกองของก็ลำบากเหมือนกันก็เลยเห็นว่าเออ คันเฮ็ดธุรกิจก็อย่าเฮ็ดค้าขายธรรมดาไป เออลงทุนส่ำมี ค้าขายไปแล้วก็ได้กำไรหยังไปก็แล้วแต่ขายเบิดซื้อใหม่ขายบ่ได้ซื้อใหม่ก็เลยเขาหันไปเฮ็ดแบบออนไลน์เห็นบ่เรียนออนไลน์ออนไลน์ที่จริงนี่เขาเขาบ่ฮู้ธุรกิจเครือข่ายอย่างแท้จริงนะ เขาไปเจอแต่รูปแบบแบบแบบนั้นว่าซั่นซะไผมาก็แบบนั้นไผมาก็แบบนั้นเขาก็เลยคิดว่าวัฒนธรรมของธุรกิจเครือข่ายหั่น ต้องเป็นแบบนั้นที่จริงแล้วหั่นมันผัดบ่แม่นน่ะนะฉะนั้นระบบของเฮานี่ เอส แอล เอ็ม บวก เอ็ม เอ็ม มันจึงเป็นระบบที่สมบูรณ์และก็ perfect ที่สุด อย่างอยู่ลาวนี่เฮาต้องขับเคลื่อนทมิตแม่น ขับเคลื่อน เอส แอล เอ็ม ก่อนว่าซั่นซะ คุยเรื่อง เอส แอล เอ็ม ให้ผลประโยชน์ เอส แอล เอ็ม อ่า แล้วก็ เวลาเฮาขยายจังค่อยพัง เอ็ม แอล เอ็ม มาขยายแต่ว่าเวลาเฮาสอนคนขยายหั้นเฮาก็ต้องเบิ่งผู้ใดเหมาะสมที่จะขยายแล้วเฮาจังค่อยให้ความรู้ไปว่าซั่นซะ ถ้าเขาบ่ทันเหมาะสมจังซี่เฮาก็บ่จำเป็นต้องไปสอนสอนไปก็ มีแต่อื้อซื่อๆเข้าใจแล้วรู้แล้วจักเบิดแล้วนะแต่ว่าพฤติกรรมที่จะให้เกิดธุรกิจจริงๆมันบ่มี ฉะนั้นก็เลยว่าเฮาเอา นโยบายหรือว่าเอารูปแบบธุรกิจของเฮามาเฮ็ดนี่ถือว่าถูกต้องแล้ว เอส แอล เอ็ม บวก เอ็ม แอล เอ็ม ฉะนั้นเนาะก็คือการนำเสนอธุรกิจของเฮานะ เวลาเฮานำเสนอ เฮาต้องใช้แบบ หลักการน่ะคือ เว้า เว้ากับคนใช้ภาษาคน เว้ากับผีใช้ภาษาสีผีเนาะเว้ากับสัตว์ก็เว้าใช้ภาษาสัตว์ ก็คือคนเขตใดเขามักแบบใดให้เฮาเว้าแบบนั้น นะเขาสนใจแบบใดเขาถนัดแบบใด เขารู้สึกว่าเขาเฮ็ดแบบนั้นแล้วเขาเจริญก้าวหน้านี่ ให้เขาเฮ็ดวิธีของเขา ตามแบบของเขาแล้วเฮามีหน้าที่ส่งเสริมขอแต่ว่าให้ยังอยู่ในร่างนะบ่ให้ออกจากนอกร่าง เนาะธุรกิจมันมันก็ไปได้ เนาะคืออย่างระบบธุรกิจของเฮาที่เฮาเฮ็ดปัจจุบันนี่มันเป็นระบบแบบว่าไผใคร่ค้าให้ค้าไผใคร่ขายให้ขาย บ่ต้องไปบังคับเขา หรือว่าไปซักนำเขาให้เป็นให้ได้ใจเฮา อันนั้นมันแม่นทุกท่านให้เข้าใจว่าขนาดตัวเฮาเองน่ะยังบ่ได้ใจเจ้าของใส่คนอื่นมาได้ได้ใจเฮานี่มันมันมันเป็นไปบ่ได้ทุกท่าน ฉะนั้นก็คือ เฮาจึงออกแบบโมเดลนี้มาบ่ทุกท่าน รูปแบบธุรกิจของเฮาจึงออกแบบมาเป็นอยู่ห้า ห้ารูปแบบ เนาะที่ว่าทุกท่านได้เข้าใจที่ข้าพเจ้านำเสนอไป ก็คือห้ารูปแบบ เนาะ เป็นโมเดลเป็น business model ของเฮาฉะนั้นห้ารูปแบบนี้เฮ็ดออกแบบมาเพื่อหยังก็เพื่อว่า เวลาเฮาพบเจอกับผู้คนเนาะที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย บ่ว่าเขาจะเป็นเพียงลูกค้าหรือสิมาเป็นคนขาย หรือสิมาเป็นตัวแทนที่เป็นภาคนายหน้า เนาะซี้เป้ารวมคนให้ หรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะมาขามาขายมาขยายมาบริหาร เนาะ ก็แล้วแต่เนาะ คือโมเดลธุรกิจของเฮาเนี่ยก็สามารถที่จะไปตอบโจทย์ไปตอบสนองว่าซั่นซะ ให้เขานี่สามารถที่จะเริ่มต้นในรูปแบบของเขา เนาะใส่ใจพัฒนา ฟื้นฟูตั้งใจ เฮ็ดตั้งใจทำในรูปแบบของเขา ที่เขาถนัด ที่จะเป็น แล้วมาต่อยอดให้เกิดรายได้นำบริษัทของเฮา เนาะในธุรกิจของเฮา หลังจากนั้นแล้วให้เขาเฮ็ดวิธีของเขานั่น ให้มันเต็มที่ให้มันก้าวหน้าเต็มที่ให้เขาเฮ็ดให้มันได้เต็มที่ ในรูปแบบของเขา เอ่อส่งเสริมเขาแบบนั้นแต่ส่วนตัวเฮาเนี่ยเฮารู้อยู่แล้วว่าธุรกิจของเฮามันสามารถสร้างเป็น passive income ได้ เฮาก็ต้องไปสร้างในรูปแบบเฮาเอง กับคนที่ เหมาะสมที่เฮาจะสื่อสารไป อันนี้คือวิธีการจัดการของท่านฉะนั้นโมเดลเฮาจะมีห้าโมเดลฉะนั้นโมเดลที่หนึ่ง ท่านเข้ามาท่านอยากเป็นคนซื้อกินซื้อใช้เนี่ยได้หยังจากการซื้อกินซื้อใช้ เนาะ วัตถุประสงค์ของผู้บริโภคนี่เขาต้องการเพียงแต่ คุ้มค่าคุ้มราคา ได้ของมาในราคาที่แบบเหมาะสมกับสรรพคุณที่เขาต้องการ เขาจะแก้ไขปัญหาอันใด สินค้าในการบริการของเขาสามารถไปแก้ไขปัญหาเขาได้ และไปตอบสนอง ความต้องการที่เขาต้องการนั้นได้เขาก็พึงพอใจมีโปรโมชั่นมีของแถมมีส่วนลดเขาก็พอใจฉะนั้นโมเดลของเขาเนาะข้อที่หนึ่งก็จึงเปิดโอกาสให้กับผู้บริโภค ที่อยากมาซื้อมาใช้สินค้ากับเฮา กับบริษัทเฮาฉะนั้นเฮาจึงมีแผนในการ จัดโปรโมชั่นให้ในการซื้อขาย เนาะจัดโปรโมชั่นให้ในการโอเคเจ้าซื้อขายจำนวนหลายเจ้าซื้อใช้จำนวนหลายเจ้าสามารถเฮ็ดโครงการที่จะไปท่องเที่ยวฟรีได้ตอบสนองความฝันขอทำอิฐที่ไผๆก็สัมผัสได้ง่าย อันนี้สำหรับโมเดลแรก คือให้ส่วนลดให้โปรโมชั่นให้การท่องเที่ยวให้กับลูกค้าลูกค้าขาจรลูกค้าขาประจำ เห็นบ่ อันนี้คือโมเดลแรกท่านเข้ามาท่านสามารถที่จะเฮ็ดเป็นโมเดลนี้ก็ได้เด้อท่านเด้อ เออ ส่วนโมเดลที่สองบัดนี้ ระบบบริษัทเฮานี่ให้หยัง ให้สำหรับคนใดที่แบบเอออยากเฮ็ดเป็นธุรกิจและโอกาสก็มีน้อยนะ อืมข้อยอยากเป็นนักธุรกิจแต่ว่าทุนรอนข้อยบ่มี พ่อแม่ข้อยทุกข์พ่อแม่ข้อยยากนี่แหละ อืมข้อยอยากมีโอกาสเป็นนักธุรกิจคือเขาอยากสำเร็จเห็นเขาได้เห็นเขาดีข้อยก็อยากสำเร็จอยากมีคือเขา แต่ว่าข้อยบ่ฮู้ว่าสิเริ่มจากไส คันข้อยเอาทุนมาหลักหมื่นหลักแสนก็เป็นไปบ่ได้แล้วสิหาเงินเท่าใดมาเฮ็ด หั้นนะก็เลยด้วยความ เฮาหั้นอยากให้เปิดโอกาสเนาะ ให้กับผู้คน ทั่วๆไปที่ว่าอยากสร้างโอกาสอยากได้โอกาส ก็เลยให้ทุกท่านได้มาร่วมธุรกิจกับเฮาได้โดยง่ายทุกท่าน โดยที่บ่ต้องใช้เงินหลักหมื่นหลักแสน เออ เจ้าเอาความสามารถของเจ้ามาจอย เอาความตั้งใจของเจ้ามาจอยมาร่วม เนาะและท่านก็เอาความตั้งใจความความอยากได้ความอยากดีความอยาก สำเร็จความอยากพัฒนาของมาร่วมโดยท่านเฮ็ดหน้าที่เพียงแต่ ชี้เป้ารวมคนหากลุ่มเป้าหมายให้กับบริษัท หากลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการอยากได้สินค้าและการบริการของเฮาเจ้าก็เฮ็ดการตลาดเพียงแต่เอากลุ่มเป้าหมายมาเจอกันกับบริษัทมาเจอกับวิชาการของบริษัท เอาผู้อยากได้ อยากดีอยากมีอยากซื้อสินค้าของเฮา มาพบกับบริษัทวิชาการจากบริษัท เนาะเกิดกิจกรรมขึ้นมาเฮ็ดกิจกรรมเกิดขึ้นมา เกิดการค้าขายเกิดขึ้นตัวท่าน ที่เฮ็ดงานในโมเดลนี้โมเดลที่สองนี้ โมเดลในหน้านี้ เนาะเป็นโบรกเกอร์ว่าซั่นซะแต่เป็นโบรกเกอร์นี้ ท่านก็จะได้รับ ค่าคอมมิชชั่น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายรายวันตามยอดจริงอันนี้คือเป็นโอกาสสำหรับคนที่อยากได้อาชีพอยากได้ธุรกิจ ที่บ่บ่เรื่องมากทุกท่าน เนาะเอออยากได้จริงๆเลยเด้อ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นหาเรื่องมาเว้าซื่อๆ แต่ว่าพฤติกรรมบ่เดินบ่เอาเด้อเด้อ เออเว้าเพราะได้ว่า มันบ่มีเคยมีเนาะบริษัทใดมันก็บ่มีเนาะ มีแต่เฮามีให้จังซี่นะก็เว้าขึ้นมายกเหตุผลขึ้นมาเพื่ออยากรวยหนีจังซี่นะเพื่อว่าเฮ้ยให้กูบ่ได้ดอก เออหาสรรหาเหตุผลเพื่อจะอองอยู่ที่เดิมอันนี้บ่เอาท่านเนาะฉะนั้นโมเดลธุรกิจเฮาจึงออกแบบให้กับทุกท่านไว้ในช่องช่องนี้ ว่า ผู้ใดอยากเป็นนายหน้าอยากเป็นตัวแทนโดยที่บ่ได้ใช้เงินตัวเองในการซื้อสินค้า อย่างหลวงหลาย มากองไว้เฮือนและไปรอขายเนาะท่านมีแต่เป็นตัวเชื่อมเป็นโบรกเกอร์ระหว่าง ผู้ผลิตผู้ขายคือบริษัท กับตัวเจ้าเป็นผู้เชื่อมเป็นนักการตลาดเอา ผู้ซื้อนี่มาเจอกับผู้ขายเกิดยอดซื้อยอดขายเกิดขึ้นมาในเมื่อใดก็ตามที่เกิดขึ้นเจ้าจะได้ รายรับเข้ากระเป๋าเจ้าที่ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ตามแผนการตลาดที่ตกลงกันไว้ อันนี้คือรูปแบบที่สองที่ทางบริษัทมีให้อ่ ส่วนรูปแบบที่สามทุกท่าน สำหรับท่านใดอยากเข้ามาเป็นนักธุรกิจและมีเงินอยู่แล้วข้อยสิลงทุนขายเองข้อยมีลูกค้าข้อยขายเอง คนขายเองเนี่ยจะได้รายได้หลายทุกท่านเนาะจะได้รับรายได้เต็มรูปแบบของบริษัทก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกำไรเนาะลูกค้าหาเองเฮ็ดการตลาดเองอันใดบ่เก่งอันใดบ่มีความสามารถปรึกษาบริษัทบริษัทก็จะส่งวิชาการส่งคนที่ช่วยเหลือท่านได้นี่ไปช่วยเหลือให้ท่านเพื่อเกิดการค้าการขายเปิดเกิดการตลาดขึ้นมาเห็นบ่อันนี้บริษัทก็มีมีมีการช่วยเหลือเฮ้แน่ถ้าผู้ใดที่เฮ็ดเองทำเองในรูปแบบธุรกิจนี้ท่านจะมีผลประโยชน์หลายสองทางทุกท่านรายวันนี่ท่านบริหารกำไรเอาเลยแล้วแต่มีกำไรเท่าใดท่านก็เอาไปเลยเนาะจากกำไร เอส แอล เอ็ม นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านก็บริหารจัดการไปเนาะนอกนั้นยังมีผลได้รับจาก เอ็ม แอล เอ็ม ที่บริษัทมีการตลาดตัวนี้ก็คือท่านสิได้ถึงรายสิบวันรายเดือนแล้วก็มีกิจกรรมท่องเที่ยวทุกครั้งที่มีการท่องเที่ยวฟรีโปรโมชั่นเกิดขึ้นท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้สิทธิ์ตัวนี้เป็นของตัวท่านเองแต่ว่าอันนี้คือนักธุรกิจนักค้านักขายบริษัทก็ส่งเสริมให้ท่านมีกำไรบ่ว่าจะเป็นรายวันจากการขายหรือจากรายสิบมื้อก็แล้วแต่เนาะบริษัทก็ส่งเสริมท่านทุกสองทางอืมอันนี้สำหรับโมเดลที่สามทุกท่านโมเดลสำหรับนักค้านักขายส่วนโมเดลที่สี่ก็คือสำหรับท่านใดที่อยากเป็นนักวิชาการเนาะอันนี้แม่นสำหรับท่านใดที่เขามาซื้อมาขายแล้วเริ่มอยากอยู่ในองค์การจัดตั้งบริษัทอยากเรียนรู้เป็นวิชาการอยากเป็นผู้ที่เฮ็ดเวียกกับบริษัทองค์การจัดตั้งบริษัทบริษัทก็สิมีเงินค่าเฮ็ดเวียกให้ทุกท่านเงินค่าเว้าค่าว่าเงินค่าจัดกิจกรรมอ่ามีรายได้จากค่ากิจกรรมมีรายได้จากการลงช่วยเหลือผู้คนมีรายได้จากการไปช่วยเหลือทีมอื่นลูกค้าคนอื่นที่ว่าเขาต้องการให้ไปช่วยเหลือท่านก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนจากบริษัทที่บริษัทส่งไปในนามวิชาการเนี่ยไปช่วยเหลือเขาแต่ละพื้นที่ให้เกิดการซื้อการขายช่วยเหลือกลุ่มอื่นทั่วประเทศก็ได้ทุกท่านผลประโยชน์ขึ้นมาท่านก็รับไปตามรูปแบบบริษัทที่กำหนดไว้เออท่านก็มีรายได้ตัวนี้เออมีโปรโมชั่นดีๆไปท่องเที่ยวฟรีท่านก็ได้สิทธิ์นั้นเหมือนกันเห็นป่ะอันนี้สำหรับโมเดลที่สี่ส่วนโมเดลที่ห้าทุกท่านโมเดลสุดท้ายแม่นโมเดลตัวนี้สำหรับนักธุรกิจสำหรับนักธุรกิจที่อยากผลิตสินค้าเอาและเอามาขายในในบริษัทผลิตสินค้าและเอาสินค้านั้นมาขายในระบบบริษัทบริษัทเขามีโมเดลตัวนี้ให้ทุกท่านท่านเป็นเจ้าของสินค้าเองแต่มาขายผ่านระบบของบริษัทท่านก็ได้ถึงกำไรจากบริษัทได้จากสินค้าของท่านและได้ถึงรายได้จากแผนงานของบริษัทรวมอันนี้คือทุกๆอย่างนี่บริษัทได้ออกแบบมาทั้งหมดเพื่อให้ท่านในลิงก์เข้ามาแต่ว่ารูปแบบที่หานี่บ่แม่นอยู่ซื่อๆ สมัครมาเมื่อวานนี้แล้วก็เอาของมาขายบ่ได้เด้อท่านเนาะเออท่านต้องเป็นผู้นำผู้บริหารวิชาการที่บริษัทไว้เนื้อเชื่อใจอีกแล้วหั้นนะอยากพาเฮ็ดพาทำแล้วเจ้าก็มีผลงานแล้วเออเจ้าก็พร้อมเติบเติบโตแล้วนะพร้อมเรียนพร้อมทำแล้วเจ้าฮักองค์กรแล้วฮักบริษัทฮักองค์กรฮักทีมทุกอย่างเป็นเลือดเนื้อเดียวกันหมดแล้วเนาะถึงเวลาที่เหมาะสมบริษัทก็สิเอิ้นตัวท่านที่ท่านมีทุนมีฮ้อนอยากผลิตสินค้าเองเป็นของตัวเองแต่บ่ฮู้สิไปขายอยู่ไสต่อการมาขายในบริษัทนี่บริษัทก็สามารถเอาสินค้าของเจ้ามาขายในบริษัทได้เจ้าก็ได้ถึงกำไรได้ถึงทีมได้ถึงหยังสมบูรณ์แบบทั้งหมดเลยตามรูปแบบของบริษัทฉะนั้นท่านต้องมาเข้าใจโมเดลของของบริษัทโมเดลธุรกิจและสามารถที่จะสอนได้ส่งต่อโมเดลได้อันนี้คือสิ่งที่ท่านต้องรู้เนาะอันนี้อยากให้ทุกท่านเข้าใจหาโมเดลของระบบของบริษัทนี้ที่เปิดโอกาสให้กับผู้คนเนาะมักแบบใดเข้ามาได้มักซื้อซื่อๆซื้อกินซื้อใช้ใช้ดีใช้ได้ใช้ซ้ำบอกต่อเอาส่วนลดเอาโปรโมชั่นเอาท่องเที่ยวฟรีก็เลือกโมเดลที่หนึ่งมักอยากหาเงินอยากหาทองแต่ทุนฮอนบ่หลายข้อยอยากเป็นนักการตลาดซื่อๆหาคนมาซื้อนำบริษัทได้กินเปอร์เซ็นต์สี่เป้ารวมคนให้บริษัทบริษัทลงเองกินเปอร์เซ็นต์ก็มาเฮ็ดโมเดลที่สองก็ได้เออข้อยอยากซื้อขายเองข้อยมีทุนมีฮ้อนข้อยอยากเอาของมาขายเองข้อยบ่อยากยากไผเออมีแต่ให้บริษัทมาเปิดตลาดมาซอยเว้าซอยว่าก่อนเบื้องต้นหลังจากข้อยค้าขายเองก็ได้ทุกท่านท่านก็มีรายรับจากกำไรตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการค้าขายบริษัทเปิดตลาดให้ฟรีแล้วนอกจากยังมีรายได้จากระบบผังงานต่างๆอีกของ เอ็ม เอ เอ็ม บริษัทอีกทุกอย่างได้หมดเลยเที่ยวฟรีตามระบบได้ทุกอย่างอันนี้แม่นเจ้าก็มาเฮ็ดโมเดลที่สามเออโอ้ข้อยอยากมาเฮ็ดเป็นองค์การจัดตั้งบริษัทเด้เนาะเออข้อยอยากไปเรียนรู้นำบริษัทข้อยอยากพัฒนาเจ้าของข้อยอยากไปช่วยเหลือผู้คนแต่ละบ่อนแต่ละเมืองแต่ละแขวงไปเว้าไปว่าเอาความรู้ไปเว้าไปว่าเอออยากมีเป็นประโยชน์กับผู้คนแล้วก็มีประโยชน์จากตัวนี้เหมือนกับเป็นพนักงานในตัวเองเออมีเงินเปอร์เซ็นต์จากบริษัทโดยตรงได้บ่ได้ทุกท่านท่านก็มาเป็นโมเดลที่สี่เห็นบ่เป็นโมเดลของภาคองค์การจัดตั้งฝ่ายบริหารเออโอ้ข้อยมีเงินมีทองแล้วข้อยอยากมีแบรนด์สินค้าเป็นของข้อยเองเด้ข้อยอยากเอาสินค้าข้อยผลิตยาสีฟันสบู่น้ำหอมหรือหยังก็แล้วแต่เออที่อยากผลิตมาแต่ข้อยอยากมาขายในบริษัทนี่นะให้บริษัทนี่เป็นตัวกลางแล้วก็เอาลูกค้ามาซื้อของข้อยข้อยมีกำไรตัวนี้แล้วก็ได้ประโยชน์ต่างๆจากบริษัทได้บ่ได้ทุกท่านท่านก็กลายเป็นซัพพลายเออร์ให้กับบริษัทเออสามารถเอาสินค้าของท่านไปขายทั่วทุกมุมทุกบ่อนทุกแขวงในในในบ่อนที่สมาชิกของเราขยายไปได้อันนี้ก็เป็นโอกาสอันนี้แม่นท่านก็มาเฮ็ดในนามซัพพลายเออร์แต่ว่าท่านต้องเป็นฝ่ายบริหารของบริษัทก่อนเท่านั้นโอเคเนาะอันนี้ให้ท่านเข้าใจรูปแบบเนาะถ้าท่านเข้าใจรูปแบบแล้ว ท่านก็สิสามารถที่จะเป็นอาชีพกับพวกเฮาได้ตลอดชีวิต อันนี้อยากให้ทุกท่านเข้าใจ ชัดเจนตามนี้ทุกท่าน ชัดเจนตามนี้ เออ ตั้งใจเฮ็ด ตั้งใจทำ ตั้งใจเดิน บ่มีหยังเป็นไปบ่ได้เนาะ มีแต่ผลประโยชน์ ผลงาน มันจะเป็นตัว เป็นตัว เป็นตัวบ่งบอกของเองว่าซั่นซะ อืม เฮาเฮ็ดข้อใดได้ข้อนั้น เฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้ เออ บ่มีว่ามานั่งคาดหวังนั่งซื่อๆแล้วมี มันบ่มีท่าน บ่มีบ่ได้ให้เฮาได้ดอก มีแต่เฮาต้องเข้าใจจริงๆ เออ เข้าใจจริงๆ ตั้งใจจริงๆ ปฏิบัติจริงๆ เฮ็ดหยังเฮ็ดอีหลี เฮ็ดดิ้นๆบ่มีทางประสบความสำเร็จ บ่ว่าจะอยู่ในวงการใดก็ตามเนาะท่านเนาะ อันนี้ฝากไว้ให้คิด โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปกันแล้วกันทุกท่าน คลิปนี้ข้าพเจ้าต้องใส่ปีศาจเพชรเมืองลาว ขอกล่าวคำว่าสบายดีทุกๆท่าน